ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบสองของการหนีนรก ถือว่าเป็นตอนพิเศษ เป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกเรียกว่าแบบชาวบ้านชาวบ้าน ตอนยี่สิบที่ตอนที่ยี่สิบเอ็ด พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ทำกันต้องเข้าไปเป็นนั่งสมาธิ ในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้าง เนี่ยในที่เร้นลับในที่สงัด แต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลาย ชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าอ่านตำราแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสได้เจริญพุทธานุสติกับเขา ความจริงการตัดสัญญามีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปน อย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงศีลและกรรมบทสิบ เป็นศีลานุสติกรรมฐาน รวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติ อนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึง ตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านจะมีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิ ในพุทธานุสติกรรมฐาน มีวิธีทำง่ายๆ นั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูป ถวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหน ก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละ ถวายท่านที่นั่น สำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพง อาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้าง ใช้เฉพาะอย่างนั้น เอากันแต่เพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกิน แกงและกับน้ำพริกปลาร้าผักต้มอะไรก็ตามปลาย่าง เท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดนกับท่าน แล้วก็ไปถวายข้างหน้า ไปตั้งไว้ข้างหน้าถ้ามีธูปก็จุดธูป ไม่มีธูปก็ไม่ต้องจุด กราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของท่านไว้ ตั้งใจว่านโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวาย ข้าวและกับและน้ำแก่พระองค์ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสงเคราะห์โปรดให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอ คำว่าการเข้าถึงพระนิพพานเพราะการถวายข้าวพระพุทธรูป จะถือว่าเกินพอดีมันก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไป ถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน ถ้าจะมีคำถามถามมาว่า หวังนิพพานได้แน่นอนไหม ก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้ กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรก มันก็จากสวรรค์ไปพรหมจากพรหมไปนิพพาน ไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือ ก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วย พุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมหายใจเข้าออก มีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พุทธพระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวัน จิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูป บางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิด เดินไปบ้างทำงานบ้างก็อดคิดไม่ได้ ว่าอาหารอย่างนี้มีพรุ่งนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน รับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำยังไง ธรรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบ แบบต้นก็คือว่า ถวายข้าวถวายข้าวพระรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เวลากลางคืนหรือกลางวันหรือตอนเช้าตามเวลาที่ว่าง ตั้งใจบูชาพระ เรียกบูชาพระคือสวดมนต์ เราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ตั้งนะโมสามจบด้วยความเคารพ นะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมคุณนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น เป็นกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ ต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าว่าสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปสักเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ในใจก็นึกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังฆานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามประการ นี่ถ้าหากว่าหรือถ้าถ้าสวดอิติปิโสได้ ก็สวดอิติปิโสต่อ อิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรง ถ้าสวดด้วยความเคารพช้าๆนึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติโดยตรง รวมความในทั้งสามอนุสติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดี ถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็อย่าลืมนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์ เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เลวก็ไม่น้อย ถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เลว ท่านมีได้ก้าวหาความดีก่อกอบโกยความดีให้มากขึ้น ถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์หรือบูชาพระ ถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุติในในธรรมานุติกรรมฐานแล้ว เวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทปพระธรรม เทปที่บันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นพระสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ถ้าเราชอบใจเทปอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบ หรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้ เวลาที่ท่านนอนเอาไว้แล้วก็เปิดเทปฟัง ฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะ หลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจ ถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี พอฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อยทีละน้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงฌานก็หลับ ในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่น ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌานในในในธรรมานุสติกรรมฐานแน่นอน ก็ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสังในสังฆานุสติ สังฆานุสตินี่ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ ทำให้จิตเป็นห่วง เราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ แต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก ถ้าหากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่าน หรือท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วย ก็ไม่แน่นอนนัก บางคนนะมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาบิณฑบาตไม่ได้อย่างนี้ก็มีมาก สมมติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตร ท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้ จะใส่มากองค์นั้นน้อยองค์ก็ใช้ได้ เป็นอันว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วง วันนี้เรามีของใส่บาตรแล้ว จิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านและพ่อครัว ก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบิณฑบาต ก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยัง เมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้าง บางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นต้น จิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงฆ์ ว่าเราต้องใส่บาตรพระสงฆ์อย่างนี้เป็นสังฆานุสติแน่นอน แล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นทานการบริจาคด้วยได้อานิสงส์สามอย่าง แต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากไปตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสาร ก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชา กลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จ ก็ตักข้าวใส่ในถัง หรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเถอะข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตาม มากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <coughs> ทุกครั้งที่จะใส่ เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัว ก็ว่าคาถาวิรัตโยของหลวงพ่อปาน ไปด้วยหนึ่งจบ หรือว่าคาถามหาราบที่เพียงแจกไปก็ได้จะดีมาก คาถามหาลาภทั้งหมดรวมคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จ มนต์ไม่ต้องสวดมากนัก ก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้น นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย สักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะถวายถวายพระสงฆ์ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังฆานุสติแน่นอน และก็เป็นจาคานุสติคิดจะให้ เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง สี่อย่างที่การมีมีลาภมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระ แต่การใส่ข้าวลำบากใช้เงินเถอะ ก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าภัตตาหารและค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถอะ ท่านจะใช้เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ ค่ายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลพระสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่านก็ซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบำรุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านเราเอาหมดทุกอย่าง แล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไป ถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อย แต่การใส่อย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันแล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์ แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังค์ก็ได้สองสตังค์ก็ได้ห้าสตังค์ก็ได้ หรือวันละสลึงก็ได้วันละสองสลึงวันละบาทก็ได้เท่าไรก็ได้ จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัด เราใส่ไว้เฉพาะ เฉพาะที่เราเราจะไม่เดือดร้อน และก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของพระสงฆ์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ก็เป็นสังฆานุสตินุสติด้วย เป็นจาคานุสติด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยเป็นสามอย่าง และต่อไปถ้าสตังก็ไม่สะดวก ข้าวสารหรือข้าวเปลือกก็ไม่สะดวก ท่านผู้รับฟัง อย่าเพิ่งหัวเราะเยาะกันนะ <coughs> ว่าเรื่องข้าวถึงว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริง อาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา เคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านหลายๆหมู่ร่วมกัน ไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องกุนกินคุยป่ามีหัวเผือกหัวมัน เอาข้าวไปแจกคนละถังดีใจเกือบตายรับน้ำตาไหล มีผ้าผ่อนทศบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกัน บางท่านบอกน้ำตาไหลดีใจนึกไม่ถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลย อย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มี ท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริง อย่างนั้นจนจริงๆในการกระทำแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดี แจกเสื้อผ้านักเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดี ช่วยการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาก็ดี และการสงเคราะห์คนจนก็ดีทำมาแล้วแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับ บอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้าง ต้องขอประทานอภัยโทษ ท่านที่เขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็น แล้วหนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปี แต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์ มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอก ต้องมองดูผีจึงเห็น ก็รวมความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิปริตจิตเป็นบ้า เขาทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นยังเตือนมาบางบางคนเขียนมาติดติดกันเตือนในฉบับบ้าง มันยายความตามท้ายเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่อ อย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผี แล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมา หยาบคายแล้วก็เลวทรามมาก นี่เราพูดเรื่องธรรมะนะ มาว่าอย่างนี้จะสะดุดใจจะได้จำกันไว้ ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน เพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะ บูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไง พอพระสงฆ์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมะเขือสักต้นหนึ่ง หรือฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะ ตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตาม ว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช้เอง ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ ให้ท่านไปทำอาหาร ฉันกันที่วัด อย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ได้ทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องรดน้ำเราต้องพรวนดินเราต้องใส่ปุ๋ยในที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุ๋ย อย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่า ต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กิน เราปลูกก็ถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่าเราปลูกก็ถวายพระอย่างนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน รวมความว่าสังฆานุสติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมา ถ้าวิธีปฏิบัติที่อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าวันไหนไม่ได้ทำ วันไหนไม่ได้คิดถึง วันนั้นใจไม่สบาย ต้องทำและต้องคิดถึงใจจึงสบาย อย่างนี้ถือว่ามีฌานใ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 นสังฆานุสติกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในอนุสติ ถ้าว่าท่านทำเป็นประจำชาตินี้ลงนรกไม่ได้ ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทำบาปไว้เยอะทำไมจะลงนรกไม่ได้ ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านคนนี้ ท่านทำบาปยิ่งกว่าเรามาก วันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ไม่เคยยกมือไหว้ใครแม้แต่พระ และไม่ยอมฟังเทศน์ไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทำบุญด้วยประการทั้งปวง แต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้น ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ได้ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าจบเดียวในสมัยที่เป็นเทวดาได้พระโสดาบัน คนนี้ท่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลย แล้วก็นรกทุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อ รวมความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคน ท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอน ตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบ เอาทุกชาติต้องทรงศีลและกำหนดสิบให้บริสุทธิ์ แต่กำลังใจพอแค่ศีลห้าก็เอาแค่ศีลห้า ถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ควบเลยอาตมาคิดว่าควบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอน ก็ถ้าตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในศีลไม่ถนัด ไม่มีพระจะสมาทานศีล ไม่รู้จะขอศีลจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกล ความจริงเรื่องศีลนี่บรรดาแต่พุทธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลย ก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บ้านคือพระพุทธรูป และในใจของท่านก็มีพระและทั้งสามองค์คือพระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่ท่านนึกถึงอยู่ทุกวันนี่แหละแน่นอนที่สุด พระที่มีลมหายใจเขาออกแต่ไม่แน่ บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์ที่ฉายก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้ บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอริยเจ้ามันไม่แน่นัก เอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่าน เวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านของท่าน ศีลไม่มีแค่ศีลจริงๆไม่มีแค่สมาทาน ศีลอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้ เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ประพฤติผิดในกาม เราจะไม่พูดมุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ไม่ดื่มสุราและเมรัยไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรม ไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่น เราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอน และปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศีลห้าและกำหนดสิบ เอาวงแคบๆเท่านี้ก่อน เพียงเท่านี้ถ้าท่านทำได้จริงศีลมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล เมื่อว่ากันถึงคนที่มีความจำเป็นต้องทำบาป ก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากท่าน ที่มาเจริญกรรมฐานที่วัดทำได้ดีด้วย สามารถได้ทิพกุยาน ไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรหมโลกได้ไปเที่ยวนิพพานได้แล้วนิพพานเขาว่าไปเที่ยวไม่ได้เป็นเรื่องคนนั้น คนใดยังหนาแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพพาน นิพพานเวลาที่จะไปต้องอารมณ์ใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าพระโสดาบันจึงเข้าเขตนิพพานได้ เอาเฉพาะเวลาที่เขาทำกัน ก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่ เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็น เวลาไหนเราขัดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัด สำหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน เวลาไหนจิตสะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขตนิพพานได้ กลับลงมามันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิต เวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดๆครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่ นี่นิพพานนั้นไปได้ไม่เป็นไร ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าคนตั้งใจจะทำความดีตัดสัญญาทั้งสามประการแต่มันตัดไม่ออก อาชีพจำเป็นอย่างเช่นทำนาทำไร่เป็นต้น ต้องใช้ยาฆ่าแมลงบางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพ อย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้ เวลาใดที่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ทำไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใคร เวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทำใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสีย และปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด คิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาด แล้วก็ลืมบาปที่ทำมาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุด เวลาบูชาพระและสวดมนต์เสร็จ ตอนนั้นเราอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ฆ่ามาแล้ว ว่าขอให้เธอจงมาโมทนา รับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอเธอทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่เราตั้ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน เท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทำทุกวันกำลังใจจะเบา และอย่าลืมว่าเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังค์หรือจัดของ อย่างจะปลูกต้นไม้ได้ปลูกมะเขือพริกถวายพระสงฆ์ เวลาลดน้ำสดวิรัตโยแล้วก็ถามมหาลาภด้วย ทำอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ช้าในกายหาผักหาปลาฆ่าสัตว์จะไม่มีกับท่าน เพราะอะไรเพราะทรัพย์สินของท่านมันมากพออยู่ พอที่จะเว้นไม่ต้องทำอย่างนั้น สามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวได้แบบสบายๆอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อย การปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้อาตมาขอยืนยันกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าทำประจำทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้ว อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว รีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลา แต่เวลามันหมดแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี